คุณสุรีค่ะ จากจังหวัดราชบุรี คุณสุรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ถามเรื่องของการรังวัดที่ดินเหรอคะ เกิดอะไรขึ้นคะ
หนูมาสอบที่ดินเพื่อจะแบ่งพี่แบ่งน้องกันนะคะ แต่เขตข้างเคียงเขาไม่ยอมเซ็นให้
อืม
เพราะว่าเขาหาว่าที่ไอเราบุกรุกที่เขาอย่างเงี้ย
อืม
ที่ของคุณสุรีนี่เป็นที่โฉนดไหมคะ
เป็นที่นส3อะค่ะ
นสสามก
อืม
กใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
ค่ะ
อยู่ที่ อำเภออะไรครับเนี่ย
อยู่หนูอยู่อำเภอบ้านคาค่ะ
ที่ดินนะที่ดินนะ
ที่ดินอยู่อำเภอสวนผึ้งค่ะ
อำเภอสวนผึ้งเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม ก็อย่างนี้ครับ คำเอาถามก่อนจะถามว่าไงครับ
ค่ะ หนูจะถามว่าหนูจะแบ่งแยกออกรังวัดสอบอีกครั้งหนึ่งอะแต่ที่ดินข้างเคียงเขาไม่เซ็นให้อะค่ะ
จะทำยังไงถึงจะแบ่งได้
หนู ใช่ค่ะ
โอเค
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ครับ ตอนนี้ถ้าเรายังไม่แบ่งเนี่ยเรารู้กันไหมของใครอยู่ตรงไหนรู้กันไหมครับ
ไม่รู้ค่ะ เพราะว่าหนูเป็นคนทำกิน
เอา
แต่พี่น้องที่อยู่นครปฐมอ่ะเขาไม่ได้มาทำกินนะคะ
เดี๋ยวที่ เรารู้แนวของเราไหมจากนี้ถึงนี้เรารู้อยู่ปัจจุบันเรารู้แนวอยู่ไหม
รู้ค่ะ
รู้ทีนี้พอมารังวัดเจ้าหน้าที่มารังวัดปั๊บปรากฏว่าแนวปัจจุบันมันไปเข้าไปอยู่ในที่ของเขาใช่หรือเปล่าครับ
มันไม่ได้เข้าค่ะหนูสอบที่เขาหนูบอกว่าหนูต้องการแบ่งที่
เดี๋ยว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 คุณสุรีคุณฟังผมนิดเดียวคุณตอบตามที่ผม
แล้วหนูว่าให้วัด
เราตอนนี้เรารู้อยู่แล้วเราขีดเส้นปั๊บเรารู้ว่าตอนนี้มันมีแนวธรรมชาติอยู่แล้วใช่ไหมว่าที่เราดินที่ดินเราจากนี้ถึงนี้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่พอเขามารังวัดปั๊บปรากฏว่าที่ดินของเรามันขยายออกไป เข้าไปในที่ข้างเคียงถูกไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
อืม ทางนู้นก็เลยไม่ยอมใช่ไหม
ทีนี้ที่ข้างเคียงเขาจึงไม่ยอมใช่ป่ะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นผมผมก็ไม่ยอมครับ
ก็แนวเดิมมันตรงนี้อ่ะใช่ไหม
นะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเป็นผมผมก็ไม่ยอมไม่ยอมไหม
ไม่ยอมอ่ะพี่น้อง
ไม่ยอมไม่มีใครอยากเสียทั้งนั้นแหละ
เอ อ
เพราะว่านสสามกเนี่ยมันไม่เหมือนโฉนดนะครับเพราะว่า
ไม่ใช่
อืมเป็นรูปถ่ายทางอากาศอะเนาะ
มันอาจ จะมากกว่าน้อยกว่าก็ได้นะครับเอกสารฉบับนี้นะ
ค่ะ
ครับมันไม่แน่นอนแต่ที่
ใช่ค่ะ คือ
ถ้าเราเอาแบบแฟร์ๆชัวร์ๆเลยนะคุณสุรีนะ
ค่ะค่ะค่ะ
ที่ดินเรารู้อยู่เราตอนนี้เรามีเส้นอยู่แบ่งอย่างเนี่ยก็มันอยู่แค่นี้เราก็เอาแค่นี้ไม่ต้องไปเข้าที่ของเขา
ไม่ค่ะหนูที่หนูเอาเนี่ย คือว่าที่ดินหนูอ่ะ มันมี39ไร่นะคะแต่ตอนนี้หนูอ่ะเอาของหนูอ่ะแค่39ไร่มันเหลืออยู่แค่39ไร่
อืม
ที่เขาอ่ะ มันที่เขาอ่ะหนูดึงของเขามาแล้วข้างปลายมันมีที่เขาดึง ชนเขตหนูเนี่ยแล้วที่น่ะมันยังเหลือแต่ที่หนูอ่ะขาดอะค่ะ ที่เขาอะเต็มเป๊ะเลยค่ะข้างปลายเนี่ยค่ะ
เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ที่ผมพูดตรงนี้ก็เพราะอยากจะบอกว่าถ้าเราตกลงแนวที่เป็นปัจจุบันได้และทั้งสองฝ่ายพร้อมใจยินยอมโอเคเอาแนวที่เราอยู่ปัจจุบันเนี้ย
อืม อืม
ของเธออยู่ตรงนี้ของฉันอยู่ตรงนี้เอาแนวที่เป็นปัจจุบันเนี้ย ถ้าแนวตามนี้รังวัดตามนี้เจ้าหน้าที่ก็จะรังวัดได้แล้วก็แบ่งแยกให้คุณได้แต่ถ้าไม่ยึดแนวนี้จะยึดแนวตามที่มาทางปานรังวัดที่ข้างเคียงไม่ยอมซึ่งเขามีสิทธิ์ที่จะไม่ยอมนะครับเพราะที่นสสามกมันไม่ใช่โฉนดนะจะ
ค่ะ อืม
ผมแนะนำอย่างนี้ก่อนคุณสุรี
ค่ะค่ะ
ผมแนะนำให้คุณเนี่ยเอานสสามกเนี่ยไปออกโฉนดเลย
หนูไม่แน่ใจว่าที่ดินที่เนี่ยเขาออกโฉนดได้หรือเปล่าค่ะเพราะว่าเขาทำคือฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเป็นโฉนดแต่บ้านหนูอะอยู่ในกึ่งบ้านคาเนี่ยค่ะยังไม่มีโฉนดอะค่ะ
ไปรังวัด อาจจะมีปัญหาใช่ไหมที่ตรงนี้สวนผึ้งมีปัญหาอยู่เยอะนะ
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะหนูอยู่ระหว่างกึ่งบ้านคาค่ะ
ก็ คุณสุรี
ค่ะ
คุณอย่าคิดเอาเองครับนะให้เจ้าหน้าที่คุณไปยื่นเรื่องใหม่เลยยื่นเรื่องใหม่ขอรังวัดออกโฉนดรายแปลง
อืม
ที่สปกที่นสสามกเนี่ยนะ คุณรังวัดขอออกโฉนดเลยครับให้เขามาทำการรังวัดออกโฉนด
ค่ะค่ะค่ะ
พอมาทำการรังวัดออกโฉนดเนี่ย แล้วถ้าที่ข้างเคียงมาคัดค้าน นะครับเจ้าหน้าที่
ค่ะค่ะ
ที่ คืออย่างนี้ การรังวัดออกโฉนดมันจะตอบโจทย์ที่คุณสงสัยด้วย
อืม
ว่าออกโฉนดได้หรือไม่ใช่ป่ะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
โอเคนี่คือเหตุผลให้มันเคลียร์ชัดกันไปเลยเคลียร์คัดชัดเจนนะ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะที่สวนผึ้งมีปัญหาจริงๆแหละอย่างที่
ค่ะและ
อืม
เราทราบ
เดี๋ยว
ขอรังวัดออกโฉนดรายแปลง นะครับพอออกโฉนดถ้า
ค่ะ
พอเจ้าหน้าที่มาทำการรังวัดแล้วก็บอกออกให้ไม่ได้มันจะได้รู้ไง
อืมเราจะได้รู้เหตุผลด้วย
คำรู้ก็คือว่าออกให้ไม่ได้เพราะอะไร
อืม
ค่ะ
ออกให้ได้ไม่ได้เพราะอะไรถ้าเราดูและคำอธิบายของเจ้าหน้าที่อ้างโน่นอ้างนี่ไม่เป็นที่พอใจเราเราใช้สิทธิ์ทางศาลปกครองได้เพราะเราถือนสสามกอยู่นี่
ค่ะ อืม
เอกสารนี้ราชการออกให้
ค่ะ
เราไม่ได้ออกเองเนี่ยนะไม่เหมือนสคหนึ่งเนอะ
<chuckles>
และอย่างนี้หนูจะไปยื่นที่ไหนคะ
เราก็
ถ้าทำโฉนด
ยื่นที่สำนักงานที่ดินที่คุณมารังวัดนั่นแหละ
อืม
ค่ะค่ะ
ยื่นสำนักงานที่ดินขอออกโฉนดรายแปลง นะครับ
ค่ะค่ะ
นะ
ค่ะ
ถ้าเขาบอกออกให้ไม่ได้
ค่ะ
ก็จะได้ทราบเหตุผล ถ้าแล้วก็ถามต่อไปถ้าออกไปได้งั้นหนูก็แบ่งแยกสปกได้แยกนสสามกแบ่งแยกให้เขามาแบ่งแยกอย่างที่ทำอยู่ตอนนี้
อืม
ค่ะ
ทีนี้ที่ข้างเคียงเขาคัดค้านถ้าเราตกลงกันได้ไกล่เกลี่ยโอเคที่เธอที่ฉันเอาตามแนวที่เป็นอยู่ปัจจุบันจะได้ไม่เถียงกันเอาตามนี้ตกลงกันได้เขาก็แบ่งได้แต่ถ้าตกลงกันไม่ได้ไปศาลเลยทีนี้ครับเขาทางเจ้าหน้าที่ที่ดินเขาจะทำการไกล่เกลี่ยก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
ไกล่เกลี่ยกันแล้วโอเคไหมตกลงกันไหมอย่างนี้ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหมถ้าไม่ได้ปั๊บก็เขาก็จะทำแผนที่พิพาทเกิดขึ้น
อืม
แล้วก็ให้ทำหนังสือให้กับผู้ยื่นขอรังวัดนั่นแหละคือคุณสุรีเนี่ย
ค่ะ
อืม
ไปร้องต่อศาลเสียภายใน เข้าใจว่า60วันนะ ถามเจ้าหน้าที่ให้ดีนะพอเจ้าหน้าที่เขาทำแผนที่ที่พิพาทให้แล้วเนี่ยต้อง
ค่ะ
ค่ะ
ไปยื่นเรื่องต่อศาลเสียภายในกี่วันเดี๋ยวเกินเวลาก็ไปใช้ไม่ได้อีก
ค่ะ
อืมมีกรอบเวลานะคะ
นะ ใช่กลับไปที่ออกโฉนดดีกว่าและจะได้รู้ชัดเจนว่าตรงนี้ออกได้
เดี๋ยว
อืม
หรือไม่ได้
ค่ะ
ฝั่งโน้นเขาก็จะสบายใจด้วยเนาะ
นะครับ บ้านคาสวนพึ่งแถวนี้มีปัญหานะ
ค่ะ
เดี๋ยวหนูถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
ครับ
เมื่อวานนี้หนูไปมาหนูบอกว่าให้ที่ดินน่ะเขาเรียกมาไก่เกลี่ยได้ไหม ที่ดินเขาบอกว่าเขาเรียกไก่เกลี่ยให้ไม่ได้ แล้วเขาก็ตัดสินใจให้ไม่ได้หนูบอกงั้นคุณเรียกให้หนูแล้วคุณมาไก่เกลี่ยให้หนูได้ไหมคะเขาบอกไม่ได้คุณต้องไปไก่เกลี่ยกันเองอะค่ะ
ตอนนี้การรังวัดนี่เสร็จแล้วหรือยังครับ
หนูวัดแล้วค่ะเมื่อวันที่18 เมษา
การรังวัดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
วัดแล้วแต่มันตกลงกันไม่ได้อะค่ะ
ก็เลยหยุดไว้ตรงนั้นเหรอ
ใช่ค่ะหนูก็เลยไปยื่นเรื่องใหม่เพื่อจะวัดอีกรอบหนึ่งอะ
จริงๆที่ดิน
อืม
ค่ะ
ถ้ายื่นเรื่องใหม่ก็แสดงว่ายกเลิกเรื่องเก่าเหรอ
ใช่ค่ะอันเก่าเนี่ยคือเขายกเลิกเขาให้หนูอะ เรียกผู้ใหญ่กำนันแล้วก็เรียกทางเขามาไก่เกลี่ยกันเองอะค่ะหนูก็ถามเขาว่าคุณเรียกไก่เกลี่ยได้ไหมคะเขาบอกว่าไม่ได้ค่ะคุณต้องไก่เกลี่ยกันเองอะค่ะ
โอเค เจ้าหน้าที่ที่ดินก็โยนกลองซะง่ายจัง
อื ม
เขาพูดอย่างนี้อะค่ะหนูก็เลยต้องกลับอะค่ะ
การไกล่เกลี่ยที่สำนักงานที่ดินสำนักงานที่ดินเนี่ยมีหน้าที่ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเหมือนกันนะครับ
ค่ะเกี่ยวกับเรื่อง
เพื่อให้
เขา
ที่ดิน
ทุกอย่างมันจบลงได้โอเคแบ่งแยกกันได้ทำโฉนดกันได้อะไรได้เนี่ย
ใช่ ใช่
ไม่ใช่
อืม
ค่ะเขา
ว่าโยนนะคุณไปว่ากันเองก็เถียงกันตายได้ไปให้เขาฟ้องกันแล้วก็ทำไงไม่ถูก
ใช่ใช่
เอาใหม่เอาใหม่
ใช่ค่ะเขาพูดกับหนูมาอย่างนี้จริงๆค่ะ
ลองไป ให้เจ้าลองไปให้เขา ออกโฉนดดูกลับไปใหม่แล้วก็ไปพบขอพบเจ้าพนักงานที่ดินเลยขอพบหัวหน้า
อืม
ขอพบหัวหน้าที่ดินสาขาที่ดินอยู่อำเภออะไรครับสาขาอะไร
สาขาอยู่คือบ้านคามันไม่มีอะค่ะหนูก็เลยต้องใช้ที่ดินที่สวนผึ้งอยู่ชัดประหวายอะค่ะที่ดินของสวนผึ้งอะค่ะ
ไปชัดป่าหวายสวนพึ่งไปสวนพึ่ง
ค่ะ
ที่ดินสาขาที่ดินอยู่ที่สวนพึ่งเพราะงั้นไป
ค่ะ
ค่ะ
ที่สวนพึ่งเลยขอพบเจ้าพนักงานที่ดินเลยเรื่องนี้นะ
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ขอพบหัวหน้าเลยให้หัวหน้าช่วยจัดการให้หน่อยนะครับเป็นสิทธิของประชาชนอยู่แล้วขอพบหัวหน้ามีปัญหาเรื่องนี้นะครับก็ไปคุยเจ้าหน้าที่ใหม่บอกว่าถ้างั้นขอมาออกโฉนดเลยเอานสสามกมาขอออกโฉนดขอมารังวัดออกโฉนดแล้วก็นัดหมาย
ค่ะค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วไปแล้วก็ปรึกษาเสียด้วยเลยนะ
ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวกันค่ะถ้าเกิดทำโฉนดไม่ได้เดี๋ยวหนูจะโทรคุยกับคุณถนอมอีกครั้งได้ไหมคะ
ค่อยว่ากัน ค่อยว่าไปทีละขั้นได้ครับได้ครับไปทีละขั้นไปทีละขั้นนะ
ได้ค่ะอืม ค่ะ
ค่ะค่ะ
คำตอบนะครับเวลาไปยื่นเรื่องแล้วขอให้มีหลักฐานทำอะไรกับเจ้าหน้าที่ให้รู้ว่าคุยกับใครนะเวลาติดต่อราชการ
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะ
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ